เราทุกคนต่างเคยอยู่ในจุดที่ต้องรอให้พร้อม เราบอกตัวเองว่าจะเริ่มเมื่อมีเวลา จะพัฒนาเมื่อมีโอกาส จะกล้าเมื่อมีคนเชื่อมั่น แต่คุณรู้ไหม ในความจริงของโลก จังหวะที่สมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริงเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนในโลกที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้เริ่มเพราะเขาพร้อมกว่าใคร แต่เพราะเขาเริ่มแม้ยังไม่พร้อม และเรียนรู้ระหว่างทางจนกลายเป็นผู้นำในสนามที่คนอื่นยังไม่กล้าเดินเข้าไป คนทั่วไปคิดมากกว่าทำ แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนจะทำจนได้คิด เพราะพวกเขารู้ว่าความรู้จริงไม่ได้เกิดจากการอ่านหนังสือ แต่เกิดจากการลงมือจริง ๆ พวกเขาทดลองทำผิด ล้มและลุกใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนได้เรียนรู้ว่าทุกการลงมือคือครูที่แท้จริงของชีวิต พวกเขาไม่รอให้โลกนิ่ง เพราะรู้ว่าโลกไม่เคยหยุด การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกลมหายใจเข้าออก และใครที่ยังรออยู่ก็คือคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ในขณะที่คนส่วนใหญ่รอความมั่นใจ คนกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์สร้างความมั่นใจจากการลงมือเล็กๆเล็กทุกวัน พวกเขาสังเกต เรียนรู้ วิเคราะห์ และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แต่ละก้าวที่ก้าวเล็กน้อย คือการเสริมกล้ามเนื้อแห่งความเชื่อมั่น และนั่นคือจุดเริ่มของความแตกต่างเล็กๆ ที่ขยายกลายเป็นความสำเร็จใหญ่ที่ยั่งยืน พวกเขายังเข้าใจว่าการลงมือแม้เพียงเล็กน้อยทุกวัน ดีกว่าการรอแรงฮึดครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว เพราะความสม่ำเสมอจะสร้างพลังในระยะยาว เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆเจาะหิน จนกลายเป็นทาง ความต่อเนื่องนั้นเองที่ทำให้พวกเขาเติบโตเร็วกว่าที่คิด และเรียนรู้ไวกว่าใคร เขารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากหนึ่งการกระทำใหญ่ แต่มาจากการทำเล็กๆ ที่ถูกต้องซ้ำๆๆเป็นพันครั้ง เหมือนดอกเบี้ยทบต้นของการลงมือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนไม่จำเป็นต้องดังในวันนี้ พวกเขายอมอยู่ในชั่วโมงที่ไม่มีใครเห็น ฝึกวันละนิด คิดวันละนิด สร้างสิ่งเล็กๆ ที่ต่อยอดได้ พวกเขาเข้าใจว่าการทำงานในความเงียบคือพื้นที่ของการเติบโตจริงๆ ทุกนาทีที่เงียบสงบ คือการฝึกสติ ฝึกความมั่นคงในใจ และขัดเกลาทักษะที่คนอื่นมองข้าม ในขณะที่คนส่วนใหญ่สนใจผลลัพธ์ พวกเขาโฟกัสที่กระบวนการ พวกเขารู้ว่าการสร้างคุณค่าไม่ได้เกิดจากจุดหมาย แต่เกิดจากเส้นทาง ทุกครั้งที่พวกเขาเลือกลงมือ แทนที่จะพูด พวกเขากำลังสั่งสมทุนทางเวลาให้กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ในวันที่คนอื่นหลับใหล พวกเขากำลังต่อยอดความรู้ อ่าน คิด วิเคราะห์ ทดลอง และวางรากฐานของสิ่งที่ยังไม่เกิด ในวันที่คนอื่นหมดแรง พวกเขาเพิ่งเริ่มลุกด้วยแรงศรัทธาในสิ่งที่ทำ พวกเขารู้ว่าไม่มีเสียงปรบมือในวันนี้ แต่จะมีวันหนึ่งที่โลกทั้งใบหันมามองด้วยความชื่นชม และสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่โลกเรียกว่าความโชคดี แต่ในความจริงมันคือผลจากวินัยและเวลานับพันชั่วโมงที่ไม่มีใครเห็น มันคือการเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องซ้ำแล้วซ้ำอีก แม้ไม่มีใครรู้ แม้ไม่มีใครชม แต่เพราะเขาเชื่อในคุณค่าของการเติบโตภายใน ความฉลาดทำให้เราแก้ปัญหาวันนี้ได้ แต่การมองไกลทำให้เราไม่ต้องเจอปัญหาแบบเดิมอีก คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์จึงใช้พลังทั้งหมดไปกับการดับไฟ แต่ใช้มันเพื่อสร้างระบบป้องกันไฟ สร้างแผนสำรอง ปรับสมดุล และเตรียมเส้นทางสำหรับความท้าทายใหม่ที่ยังมาไม่ถึง และใช้เวลาเก็บแรงไว้กับสิ่งสำคัญในระยะยาว เพราะพวกเขาเข้าใจว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเร่ง แต่มาจากการรักษาจังหวะให้มั่นคง คุณไม่ต้องเป็นอัจฉริยะ ไม่ต้องมีทุน ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ คุณต้องการเพียงสามอย่าง ความกล้าที่จะเริ่มแม้ยังไม่พร้อม ความต่อเนื่องแม้ไม่มีแรงเชียร์ และความเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ จะสร้างอนาคตใหญ่ได้ เพิ่มความเข้าใจว่าทุกการเริ่มต้นเล็กๆ จะเชื่อมโยงกันเหมือนจุดไฟทีละประกาย จนกลายเป็นแสงที่นำทางชีวิตคุณเอง วันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมา แล้วจะเข้าใจว่าทุกชั่วโมงที่ไม่มีใครเห็น คือเมล็ดพันธุ์ของความสำเร็จที่คุณกำลังเก็บเกี่ยวอยู่ตอนนั้นเอง และเมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อไป อย่ารอให้โลกเปลี่ยนแล้วค่อยเริ่ม จงเริ่มตอนที่โลกยังไม่เห็นคุณ เพราะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนไม่ใช่คนที่ดีที่สุด แต่คือคนที่เริ่มก่อนที่สุด เราทุกคนเคยบอกตัวเองว่าจะเริ่มเมื่อพร้อม แต่ไม่มีวันนั้นจริง ๆ เพราะโลกไม่เคยหยุดเพื่อรอเรา และความพร้อมไม่เคยเกิดจากการรอ มันเกิดจากการเริ่ม แม้เรายังกลัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนที่สร้างอนาคตไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าเรา พวกเขาแค่เริ่มในวันที่คนอื่นยังลังเล และเรียนรู้จากทุกก้าวจนกลายเป็นผู้นำโดยไม่ต้องขออนุญาตจากใคร คนทั่วไปใช้เวลาในความคิด แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนใช้เวลาในความจริง พวกเขาทำก่อนแล้วค่อยคิด ไม่ใช่คิดจนหมดแรงทำ และความต่างนี้เองที่ทำให้โลกจำชื่อพวกเขาได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ผู้รอคอยจังหวะ แต่คือผู้สร้างจังหวะของตัวเอง พวกเขาเชื่อว่าทุกครั้งที่ลงมือแม้เพียงก้าวเล็กๆ คือการปลดล็อกโอกาสใหม่ที่คนอื่นยังมองไม่เห็น และทุกคืนที่โลกหลับ พวกเขายังตื่นเพื่อขัดเกลาทักษะ ทุกเช้าที่คนอื่นเพิ่งตื่น พวกเขาเริ่มอีกก้าวไปข้างหน้า อย่ารอแรงบันดาลใจ เพราะแรงบันดาลใจมาจากการลงมือเท่านั้น และอย่ารอวันพิเศษ เพราะทุกวันคือโอกาสใหม่ของคุณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ชนะเพราะเร็วกว่า แต่เพราะไม่หยุด เขาเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ใช่ไฟแสงจ้า แต่เป็นแสงเล็กๆ ที่ไม่เคยดับ ในที่สุดโลกจะเห็นผลของชั่วโมงที่ไม่มีใครเห็น และคุณจะขอบคุณตัวเองในวันที่ไม่ยอมแพ้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ เพราะความต่างระหว่างคนทั่วไปกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มีเพียงอย่างเดียว คนทั่วไปคิดถึงสิ่งที่อยากทำ แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนลงมือกับสิ่งที่คิด และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาสร้างอนาคตได้จริง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดคอมเมนต์ เพื่อให้ช่องรู้ก่อนคิด ThinkAhead เติบโตไปพร้อมคุณ ผู้ที่เริ่มลงมือแม้ยังไม่พร้อม